สวัสดีครับผมรีวิวนะครับผมอ่าไดฮัทสุนะครับผมเครื่อง สามสูบนะครับเครื่องไดฮัทสุนะครับผมนะก็รถกระป๋อนะ อันนี้เอกสารไม่มีนะครับเป็นใบซื้อขายแล้วกันนะครับผมรถสตาร์ทติด นะ ขับได้นะครับเหลือเก็บงานพวกระบบน้ำมันแล้วก็ระบบเบรกนะ นะ ต้องเอาไปเช็คต้องเอาไปไล่เอานะครับคือ ถังน้ำมันมีนะแต่พอใส่ถังไปเหมือนน้ำมันมันไม่ค่อยดูดนะครับผมเลยต่อตรงลงแบบนี้เลยนะครับผมนะต้องเอาไปเช็คล้างถังเอาแล้วก็ระบบเบรกนะครับเบรกก็อยู่แต่ลึกนะครับผม นะเบรกอยู่แต่ลึกนะครับ เอาไปเก็บงานเพิ่มนะครับเน้นขายตามสภาพนะครับ นะไฟหน้าติดนะครับผม ไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับเป็นไฟผ่าหมากติดนะครับผม เครื่องก็จะมีควันนะครับผม ไฟท้ายออกปกตินะ แต่ไม่ดังนะ โอเคนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับเป็นรถมือสองขายตามสภาพได้ตามรูปขอบคุณครับ